การจัดลำดับการนั่งในที่ทำงานยังไงให้ดีที่สุด การจัดทัพนะครับ ผู้บัญชาการทัพเนี่ยจะอยู่หลังสุด แล้วก็ทหารเลวอยู่หน้าสุด ทหารเลวไปตายก่อน ผู้บัญชาการนี่ก็บัญชาการไปนะ แต่ในบางกรณีเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อทหารเลวต้องการกำลังใจเนี่ย ผู้บัญชาการทัพเนี่ยจะต้องออกหน้าลุยก่อนเลย แล้วทหารเลวตามหลังนะ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่กรณีนะครับ แต่พอเราเอามา apply เข้ากับฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นว่าหัวหน้าจะต้องอยู่หลังสุด มันจะมองอยู่สองประเด็น หนึ่ง มองในแง่ของพลังงานของพื้นที่นะ กับอีกอันนึงมองในแง่ของพฤติกรรมหรือลักษณะการทำงานของทีมงานนะครับ เพราะว่าความสำเร็จขององค์กรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียว มันอยู่ที่ทีมงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหัวหน้าสายลุยเนี่ยนะครับ จะต้องออกไปเจอลูกค้าบ่อยๆอะไรเนี่ย ควรจะนั่งอยู่หน้าสุด ในขณะเดียวกันถ้าเป็นหัวหน้าสายวางแผนนะครับ อันเนี้ยควรจะนั่งอยู่หลังสุดนะ ซึ่งถ้าตำแหน่งที่เรานั่งแล้วยังได้พลังงานที่ดีเข้าเสริมเนี่ย มันจะทำให้หัวหน้าเนี่ยมีการตัดสินใจที่เฉียบคมแล้วก็เคลียร์คัท เพราะฉะนั้นเวลาสั่งงานลูกน้องเอ่ยช่วยลูกน้องตัดสินในแต่ละปัญหาเอ่ยเนี่ยมันจะชัดเจนทำให้ลูกน้องทำงานง่ายและสะดวกนะ แต่ถ้าเกิดพลังงานไม่ดีก็จะทำให้มีปัญหานะ ซึ่งถ้าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยตำแหน่งโต๊ะทำงานของหัวหน้าหรือตำแหน่งห้องของหัวหน้าเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าของลูกน้องนะครับ